สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะหรือว่าคู่รักนะคะอย่างพี่บอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดีซึ่งทั้งคู่นะคะถือได้ว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนก็ยังไม่ move on นะคะจากงานเข้าสู่ประตูวิวาห์ของทั้งคู่นะคะสำหรับพี่แอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยนั่นเองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยก็คือแบบว่าน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นนะคะทั้งคู่เนี่ยตั้งแต่แบบว่ามาร่วมงานกันนะคะตั้งแต่แรกๆหรือว่าได้มีการมาร่วมงานนะคะอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะก็ถือได้ว่าได้เห็นแบบหลายๆคนมาร่วมแสดงความยินดีทั้งที่มีการแบบว่าร่วมแสดงความยินดีทางหน้าโซเชียลหรือว่าทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะรวมทั้งแบบว่าหลายๆคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในงานนะคะก็ถือได้ว่าเป็นงานที่อบอุ่นแล้วก็ชื่นมื่นจริงๆนะคะแล้วก็บรรยากาศในงานต้องบอกว่าอลังการแล้วก็สวยรวมทั้งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะก็ถือได้ว่าบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขความยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะเหมือนว่าอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนค่อนข้างที่จะโฟกัสแล้วก็มีการพูดถึงนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดนะคะของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างพี่แอนแล้วก็พี่บอยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะชุดแต่งงานเนี่ยสวยทุกชุดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดสีแดงหรือว่าชุดสีขาวในแต่ละพิธีแล้วก็อยู่ในแต่ละช่วงนั่นเองก็คือแต่ละชุดเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามมากๆแล้วก็พอทั้งคู่ใส่แล้วเนี่ยนะคะทั้งพี่ออยทั้งพี่บอยแล้วก็พี่แอนเนี่ยก็ถือได้ว่าแบบเป็นคู่ที่เหมาะสมสวยหล่อแล้วก็ทุกชุดเนี่ยดูสวยงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะคะอีกหนึ่งชุดที่เราเนี่ยหยิบมาพูดถึงเลยก็คือเป็นชุดสีแดงนะคะสำหรับชุดนี้ก็คือแบบว่าหลายๆคนเห็นแล้วก็ต่างบอกว่าสวยงามจริงๆก็คือที่แรกเหมือนว่าจะมีการเปิดเผยมาเนี่ยตอนที่อยู่ในหุ่นนะคะแล้วก็ทีนี้นะคะเหมือนว่าเราก็ได้เห็นทั้งพี่บอยแล้วก็พี่แอนเนี่ยใส่ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ตัดมาเพื่อทั้งคู่จริงๆเพราะว่าดูสวยหล่อแล้วก็ดูเข้ากับทั้งคู่มากๆแล้วก็พออยู่ในธีมงานที่ด้วยความที่งานเนี่ยก็จะเป็นธีมออกสีแดงสีขาวประมาณนี้แล้วพอทั้งคู่เนี่ยได้มีการใส่ชุดนี้นะคะมาร่วมในงานก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งชุดที่ดูแบบว่าเหมาะกับเขาทั้งสองคนแล้วก็ดูเป็นชุดที่สวยงามอารามตาจริงๆแล้วก็มีแฟนๆนะคะต่างพูดถึงชุดนี้เนี่ยกันค่อนข้างเยอะมากๆทั้งในคอมเมนต์หรือว่าหลายๆคนก็ต่างมีการแชร์กันออกไปนะคะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่สวยจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆนะคะเราก็อดไม่ได้เลยที่จะหยิบเอาเรื่องราวของชุดนี้เนี่ยนะคะมาพูดถึงเพราะว่าเป็นชุดที่สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะเราก็ได้เห็นกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับผลงานนะคะของทางด้านแบบว่าหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคนเองก็มาร่วมยินดีให้กับทางบอสบอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดีในครั้งนี้เพราะว่าทางบอสบอยเองก็ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าที่ มีความเป็นกันเองนะคะกับลูกน้องนะคะ หรือว่าทีมงานทุกคนรวมทั้งพี่แอนเองนะคะ ก็ถือได้ว่าน่ารัก friendly เราก็ได้เห็นกัน ครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าทุกคนเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีเรียกได้ว่างานครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยคำอวยพรแล้วก็ความน่ารักแล้วก็การแสดงความยินดีความปิตินะคะแล้วก็ความอบอุ่นในงานนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะเราก็เชื่อได้เลยว่างานนี้เนี่ยจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะเราก็รอติดตามกันตอนนี้เหมือนว่าทางคณะหมอลำใจเกินร้อยเองหรือว่าทางพี่แอนอรดีเองก็ได้มีการอัปเดตคิวงานเดือนพฤษภาคมออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงนะคะก็สามารถไปติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กันได้ตอนนี้ก็มีผลงานเนี่ยออกมาอยู่รัวๆเลยนะคะก็ต้องมารอติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ